สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาตัดต้นอ้อยกันนะครับ
เอามันเครื่องขนาดไหนลูกเมียจะไปสตาร์ทติดเลย
มาตัดอ้อยกันนะครับ วันนี้ มากับ พี่ควานกับ พ่อควานนะครับ
ควานเพชรกับควานนิ่งนอง
อืม มาสี่คนนะครับ วันนี้รถสองคันนะครับ
น้อง
พ่อควานนิ้งหน่องก็มานะครับพ่อควานนิ้งหน่อง
ครับผมเป็นยังไงครับ
อันนี้พ่อควาน ฟ้าใสนะครับฟ้าใส ระบาดคนดึงอยู่บ่ตัดลมตัดลมเลยวะเนาะแม่นบ่ ตัดลมตัดลมเลยเหรอ
เอาพ่ออยู่ดิ
ตัดลมตัดลมเลย
เอาลงมันขาดเก็บ
เนี่ย
ไอ้อะ แบกเลยได้เลยเนาะ
เห็นบ่
ถ้าแบกอย่างเดียว
<laughs> เลยเป็นคนแบกให้ดอกกัน
เยอะหน่อยไหมเนาะ
เก็บอ้อยประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่คุณยายให้นะครับ คุณยายใจดีนะครับ เห็นช้างไม่ค่อยมีอาหารครับ คุณยายก็ได้ติดต่อไปทางเรานะครับ ให้เรามาตัดเอานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาตัดต้นอ้อยกันนะครับ
เอามันเครื่องขนาดไหนลูกเมียจะไปสตาร์ทติดเลย
มาตัดอ้อยกันนะครับ วันนี้ มากับ พี่ควานกับ พ่อควานนะครับ
ควานเพชรกับควานนิ่งนอง
อืม มาสี่คนนะครับ วันนี้รถสองคันนะครับ
น้อง
พ่อควานนิ้งหน่องก็มานะครับพ่อควานนิ้งหน่อง
ครับผมเป็นยังไงครับ
อันนี้พ่อควาน ฟ้าใสนะครับฟ้าใส ระบาดคนดึงอยู่บ่ตัดลมตัดลมเลยวะเนาะแม่นบ่ ตัดลมตัดลมเลยเหรอ
ผมว่าอยู่ดิ
ตัดลมตัดลมเลย
ตอนลงมันทางเก็บ
นี่
ไอ้อะ แบกเลยได้เลยเนาะ
เห็นป่ะ
แบกทำแบกอย่างเดียว
<laughs> เลยเป็นคนแบกให้ดอกกัน
เขียวหน่อยไหมเนาะ
เขียนไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ
เขียวเนาะเขียว
ที่คุณยายให้นะครับ คุณยายใจดีนะครับ เห็นช้างไม่ค่อยมีอาหารครับคุณยายก็ได้ติดต่อไปทางเรานะครับให้เรามาตัดเอานะครับ
ทายอยู่ไสนั่น
นี่นะครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
แล้ว
หนึ่งไร่นะครับที่เราตัดเอานะครับวันนี้
เครื่องมุดน้ำมัน มันสารหมด
เดี๋ยวความใหญ่หลายเดี๋ยวฟ้าใสมันสิบ่มีคนหาหญ้าให้ได้ อ๋อนี่ครับแข็งแรงครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับยังไม่เต็มนะครับ ขึ้นได้ป่ะนั่น เอื้อเอื้อเอื้อ
ผมหมดจะได้น้ำมันท่วมหมดมันขึ้นอยู่น้ำลำอ้อยเนาะ หมดไร หมดนั่นเลย
มดดำแล้ว
พันเลยหมด
ฟังนี่ได้หลายฟังขนาดผมมันคือบ่มี มันมาไล่ฟังขลังสิได้นี่
อันนี้ดิข้างหลังมันน้ำท่วม
อืม
น้ำมันท่วมเมื่อกี้นี่ มันลำอ้อยเลย
เหนื่อยไหมครับพี่ควานนิ่งหน่องครับ เหนื่อยไหมครับ
ไหนครับหมดแรงแล้วครับ
เหนื่อย หมดแรงแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อยากกลับอย่างไวเลยนะครับ <laughs> เหนื่อยมากแล้ว แหมคุณตายังสู้อยู่นะครับ นี่ บอกอ่านเราไง <laughs> เออแหละ
สู้ให้น้องฟ้าใสกินก่อน
อืม
สู้ให้น้องฟ้าใสกินก่อนครับ
สู้เพราะใครครับ สู้เพราะใคร
สู้เพื่อฟ้าฟ้าใสครับ
โอ้ <laughs> เพื่อฟ้าใสใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เออ
ลูกสาวหละ
ลูกสาวหลานเลยมั้ง
ลูกสาวหละ
<laughs> แลกแลกแลกกับไพ่แลกกับไพ่เอ๋ไพ่คำบ่
ฮะ
แลกกันบ่
บ่ผู้เขาคนแรกขนาดอ่ายศรักยังคนแรกยังยังไม่แรกเลย
เมียนบ่
เออ
<laughs>
พี่น้องลุงเองน่ะยศรักน่ะ
ติเขาขอแลกเลยติ
อืม เออคนแรกเลย
เอ้บ่ให้ว่าติ
บ่ให้
แลกไพ่คำบ่หั่น เอฟ ซี หลายได้เอ้ไพ่คำอ่ะ
เออที่รักเขายังได้เพิ่นว่าแรกเนาะ
ฮะ
แบบรักเขาชอบเขา
<laughs>
สไตล์เขา
เนอะยามนอนไอ้ไอ้ยามนอนเอาเอาเขามานอนนำบ่
นอนนอนในเฮือนนะแต่ทุนเฮือนนะ
แต่ทุกเทื่อนน่ะอ๋อยามเช้าเอาไปผูกหั่นแม่นบ่
เป็นสาวฝึกงาน
อืม
ขนาดยศรักเขาคนแรกก็แท้ยังบ่ได้ ขนาดพญานาคให้เท่าไหร่สองล้านห้ายังบ่ขาย
อืม ขายหยังเนาะ
แม่ลูกเขาให้ห้าล้านยังบ่ขาย พญานาคบ้านพวก
ได้เงินใช้ก็ก็บ่พอเข้าเนาะ เบิด
บ้านพวกก้านี่นะ
อืม
พญานาครู้จักอยู่ว่าเนาะ
บ่รู้จักดอก
บ้านพวกก้าเด้อ
บ่บ่รู้จัก
มันน้อยๆเลย จะขายไปยัง ท่านบอกผมมาดูเขาให้แล้วก็เอาสู้ไว้ไป
สู่เลี้ยงไปติเนาะพี่ใหญ่
ฮะ
สู่เลี้ยงไปติเนาะ
เออเดี๋ยวไป